สามแสนห้าหมื่นห้าพัน นะครับ City SV Plus ท็อปสุด ไมเนอร์เชนจ์ ปี สองพันสิบแปด จด หนึ่งเก้า ด้วยนะครับ ท็อปสุดในรุ่นเลย ออกรถฟรีดาวน์ได้นะ ผ่อนก็ประมาณ หกพันหนึ่งร้อย บาท ใครหา City หนึ่งจุดห้า เครื่องพันห้าอยู่ไม่อยากได้โทโบนะ แนะนำเป็นคันนี้เลยนะ เดี๋ยวตามดูกัน ดูตัวรถกันนะครับ สีน้ำเงินคันนี้นะครับ ปรับสภาพสีให้เราเรียบร้อย ดูไฟหน้านะครับ ยังใสอยู่เลย ถ้าไล่รุ่นกันเนี่ย ก็มีตั้งแต่รุ่น S สังเกตไหมที่เป็นล้อกระทะนะครับ รุ่น S รุ่น V V Plus เอส วี แล้วก็ เอส วี Plus ซึ่งเป็นรุ่นท็อปสุดแล้วของ City โฉมนี้นะครับ หน้าจอกลางกล้องถอยมีให้ครบไฟตัดหมอกมีให้ ยางปี ยี่สิบสาม นะ อันนี้มีมีฝาตบตัวซุปตัวดุมล้อนะ ช่างเขาถอด maintenance อยู่นะครับ ให้ดูภายใน ถึงจะเป็นรุ่น เอส วี Plus ก็ยังเป็นเบาะผ้าอยู่นะ แต่ว่าเบาะผ้าเนี่ยก็มี side airbag ด้านข้างเห็นไหมตัวนี้ แล้วก็จะเป็นม่านแอร์แบ็กอยู่ด้านหลังนี่เลยแอร์แบ็กหกใบนะครับ เดี๋ยวรอฟอกเบาะฟอกภายในด้วย ดูสียังสวยเลยนะครับ ขัดเคลือบสี รอขัดเคลือบสีสิ อันนี้เพิ่งปรับสภาพสีเสร็จ ตัวเบาะหลังเนี่ยสามารถพับได้นะ ผมทำให้ดูนะครับ น้ำมันก็เติมได้ถึง อี แปดห้า ซื้อรถที่ศูนย์นะครับ ดูรถไม่เป็นก็สบายใจได้นะครับ ช่างเขาตรวจเช็คมาแล้วเรียบร้อย ให้ดูสีรอบๆคัน กล้องเนี่ยมีอยู่แล้วนะครับ ตั้งแต่รุ่น V Plus ขึ้นไปนะ การให้เดิมติดเซ็นเซอร์มาแล้ว สอง จุด อาจจะยังมองเห็นสีไม่ชัด ผมซูมให้ใกล้ๆแล้วกันนี่นะครับ สีน้ำเงินนะครับ อันนี้ ตัวเบาะภายในเดี๋ยวฟอกเบาะให้ ฟิล์มอยู่ประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดูด้านหลังที่ผมบอกพับเบาะได้นะครับ เป็นแบบนี้นะฮะ มันจะมีตัวสลักดึงตัวนี้นะครับ เนี่ยแยกด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับ ด้านท้ายเดิมนะให้ดูเลยดิน็อตไม่มีขยับสะโพกข้างพวกนี้เดิมๆ ไม่มีอุบัติเหตุมาแน่นอนนะถ้ารถที่ศูนย์นะครับ ยางแนวเดิมโรงงานอยู่ครบ เดี๋ยวล้างทำความสะอาดให้นะครับ ที่เป็นสีไข่ไก่แบบนี้เห็นไหมฮะนี่คือยางแนวเดิมโรงงานนะครับ เราดึงตัวนี้ไปแล้วเมื่อกี้นี้นะ แล้วก็มาผลักเบาะได้เลยสำหรับลูกค้าที่ต้องการวางของแนวยาวนี่แบบนี้นี่นะครับถ้าพับสองฝั่งก็ได้แบบนี้เลยนะครับ กว้างเลย ด้านหลังเขากว้างๆนะ รุ่นนี้ประหยัดน้ำมันนะครับ ผมให้ดู ตัวเบาะปรับสูงต่ำได้ดูฟังก์ชันนะครับ กระจกพับปรับไฟฟ้าโหมด Econ cruise control ก็มีมาให้แล้วนะครับ เรียกได้ว่าฟังก์ชันพวงมาลัยพวกนี้ครบ เนี่ยอัตราการกินน้ำมันเฉลี่ยเท่าไหร่ สิบห้าจุดแปด โลลิตร ไมล์แสนหนึ่ง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย นะครับ สิบห้า สิบหก โลลิตรเลยนะครับ วิ่งดีๆ cruise control paddle shift อันนี้เป็นวางสายรับสายนะครับ จอกลางกล้องถอยมีให้ครบๆปรับได้สามมุมมอง Air Auto นะครับรุ่นท็อปก็จะมีโหมด S เห็นไหม เอส วี ก็จะมีพวกนี้ขึ้นไปนะครับ เอส วี ขึ้นไปก็จะมีโหมด S ก็จะสามารถปรับ เปลี่ยนเกียร์บนพวงมาลัยได้นะครับ อันนี้เป็น เอส วี Plus ด้วยท็อปสุดในรุ่นเลยนะครับ ไฟส่องแผนที่มีให้ตัวนี้ ภายในถือว่าสะอาดเลยนะฮะ สามแสนห้าหมื่นห้าพันเท่านั้นนะงวดละถ้าจัดเต็มก็ หกพันหนึ่งร้อย บาทนะเจ็ดปีนะถ้าไม่ได้ดาวนะครับ นี่ก็บอกยังไม่เสร็จนะเดี๋ยวรอ ล้างขัดเคลือบสีอีกทีหนึ่งนะครับ เนี่ยไฟก็จะเป็น Daylight Timing แบบนี้นะเวลาเราสตาร์ทรถ ดูห้องเครื่องกันบ้างนะครับสำหรับ พันห้า i VTEC เครื่องตัวนี้เนี่ยคุณคุ้นไหมอยู่ในพวกแจ๊สด้วยนะครับสำหรับเครื่องตัวนี้ ฝาครอบวาล์วไม่มีรั่วซึมนะครับ แก้มข้างเดิมๆหัวน็อตไม่ขยับ เดี๋ยวล้างให้นะครับพวกนี้เดี๋ยวทำความสะอาดให้ให้ดูก่อนที่จะล้างเลย เดี๋ยวมาร์กโรงงานยังอยู่เลยเห็นไหมแก้มข้างนี้เดิม นะครับรถสวยเลย ดูรอบๆคันแล้วนะฮะรถสวยเลยนะครับนานๆจะมีรุ่นท็อป เอส วี Plus เข้ามานะครับก็บอกอีกทีนึงนะครับสำหรับ City คันนี้นะท็อปสุดในรุ่นนะครับ หนึ่งจุดห้า เอส วี Plus นะครับปี หนึ่งแปดจุดหนึ่งเก้า ไม่ได้เชนแล้วเรียบร้อยนะครับใครที่ไม่ชอบโฉมโทโบนะครับอยากได้คันพันห้าเนี่ยแนะนำเลยคันนี้สวยจริงนะครับประหยัดน้ำมันด้วยนะพี่ดูให้ดูนะ สิบหก โลลิตร อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกมาดูรถนะฮะมีไฟแนนซ์วิ่งเปอร์เซ็นต์ให้เลยนะครับจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะมีรับประกันหลังการขายให้ด้วยนะครับถ้าจัดเต็มก็ผ่อนก็ประมาณ หกพันหนึ่งร้อย เท่านั้นนะฮะมีไฟแนนซ์วิ่งเปอร์เซ็นต์ให้ที่อมบอกนะครับติดต่ออมตามเบอร์ด้านล่างเลยนะครับเป็นไลน์อมเองนะครับหรือว่าโทรมาหาอมได้ตลอดเวลานะครับถ้าจะเข้ามาชมรถก็พัฒนาการ สามสิบนะครับเป็นโชว์รูม Honda ขายเองโดยตรงครับเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับเนี่ยก็ฝากไว้ด้วยนะฮะรถสวยๆครับรถมือสองศูนย์ขายเอง